วันนี้ โอเคครับ วันนี้ผมก็ จะมาแจก mod รถไถแต่งซิ่งนะครับ โอเคครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใครอยากได้ mod นี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่าง คอมเมนต์นะครับ ขออภัยด้วยครับผู้ผิด เดี๋ยวป้าเดี๋ยวผมจะพาไปดู มุมมองภายในบ้างครับ นี่ครับภายในก็จะเป็นแบบนี้ก็จะสั่นๆหน่อย แต่เวลาวิ่งมันก็ไม่สั่นนะครับ มันเร็วมากเลยผมบอกเลย อ๋อเบียดเบียดเหรอเบียดเหรอฮะ เดี๋ยวรถไถชนซะ เวลาเลี้ยวต้องผ่อนนะครับ บอกเลยโคตรเร็ว ดูเสียงด้วยครับอย่างเร็วครับพี่น้อง ดูครับ บอกอย่างคำเดียวเลยว่าอย่างเร็ว เวลาเลี้ยวยกล้อนะครับผมบอกเลย เดี๋ยวผมจะวนกลับครับ เย้เปิดไฟได้ด้วย นี่ผมก็เพิ่งแตกไฟเสร็จสดๆเลยนะ ผม ผมก็เอามาลงครับ แข่งกับรถดูดซ่วมครับ โอ้ยโดนรถดูดซ่วมเบียด เนี่ยเบียดมั่งก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เรียบร้อยครับคว่ำโอเคครับ เดี๋ยวผมแคปภาพทำปกคลิปก่อนนะครับ โอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ โอเคครับแคปเรียบร้อย ก็ลา ขอลาก่อนนะครับ วันนี้ก็คลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้ง mod อีกนะครับ บ๊ายบาย เอ๊ะเดี๋ยว อย่าเพิ่งคลิปหน้าว่าใครอยากจะรู้ เพราะผมจะเอา mod อะไรมาแจก รอติดตามได้เลยครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ